ก็ครบ 12 ราศีนะคะ เด่นๆจะเป็นราศีมีนนะคะ มีน The Moon Emperor คือราศีเมษ Hierophant คือราศีพฤษภค่ะ ก็จากหน้าไพ่นะคะ The Fool นะคะ เป็นคนรักอิสระชอบท่องเที่ยวนะคะณตอนนี้นะคะ แล้วEmperor นะคะ Emperor นี่เป็นคนต่างชาติอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นคนต่างชาติเย่อหยิ่งมีอีโก้นะคะตอนนี้นะคะเขาสิ่งที่เขา คิดนะคะก็เรียกว่า The Fool เป็นคนที่มีความ เหมือนกับว่าโสดไม่สนิทเป็นนิสัยอย่างนั้นนะคะ คืออาจจะ แต่งงานแล้วก็ได้นะคะ Hierophant หมายถึงคนที่เขามีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว หรือว่าเป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะ คู่แต่งงานคู่บุญคู่บารมี หรือหมายถึง ความสำนึกผิดก็ได้นะคะ The Fool เนี่ยก็จะหมายถึงว่า เขาเป็นคนที่รักความเป็นอิสระนะยังชอบท่องเที่ยวนะคะไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้ยึดติดผูกติดกับใครนะคะยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังหรืออะไรนะคะเหมือนกับว่ายังหรือไม่ก็หมายถึงอยากเริ่มต้นนะคะอยากเริ่มต้นเหมือนกันอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ทีนี้เนี่ยมันมาติดตรง Hierophant ก็มีหลาย กรณีก็คือเขาอาจจะแต่งงานแล้ว แต่ว่าเขาอยากเป็นอิสระนะคะ หรือเขาเป็นคนที่มีคู่แต่งงานแล้ว หรือมีแฟนแล้วนะคะ แต่ว่ามาขยายด้วย The Moon แปลว่าเขามีความรู้สึก นึกถึงคุณคิดถึงดำดิ่งอยู่นะคะแต่เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้นะ เพราะ The Moon หมายถึงความไม่ชัดเจนนะคะ The Moon อะนะคะมันก็จะเป็นแสงจันทร์ทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว แต่เขาไม่สามารถชัดเจนให้คุณได้นะคะแล้วเขาก็ยัง อีกมุมหนึ่งก็อาจจะเขาสำนึกผิดด้วยก็ได้นะคะที่ไม่สามารถชัดเจนให้คุณได้นะคะแต่เขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มไปเรื่อยๆด้วยนะคะ เริ่มเรื่อยๆพร้อมที่จะเริ่มกับใครก็ได้หวานไปเรื่อยๆนะคะ Emperor ก็จะเป็นลักษณะของ จริงๆ The Fool คือเหมือนจะไม่ยึดติดค่ะเป็นแนวนั้น Emperor เป็นคนมีอีโก้ต่างชาตินะคะณตอนนี้สิ่งที่เขาคิดเขา อยากจะ หาหนทางที่จะกลับเข้ามาคุยหรือวนเวียนกับคุณนะคะไม่ว่าจะใช้เรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามนะคะส่วน Queen of Swords นี่อาจจะเป็นลักษณะของแม่ม่ายก็ได้นะคะหรือไม่ก็เป็นบุคลิกของคุณนะคะว่าคุณตั้งดาบรอไว้เลยนะคะว่าในเมื่อเขาไม่สามารถชัดเจนให้คุณได้คุณก็ตั้งดาบรอไว้เลยนะคะเพราะคุณต้องการความ จริงจังชัดเจนนะคะแต่ว่าเขาไม่สามารถจริงจังให้คุณได้ แม้ว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันสาเหตุเพราะอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าเขาจะกลับเข้ามานะกลับเข้ามาคุยนะคะสามเหรียญแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะคะ ต้องถอดอีโก้ออกนะคะไม่รู้ว่า จะมีวันนั้นไหมนะคะแต่ว่าภายใต้จิตใจนะคะ Page of Cups นะคะซึ่งเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ Page of Cups เป็นลักษณะของความรู้สึกอยากจะขอโทษนะคะอยากจะมาง้อนะคะแต่ว่ามันตามด้วยสามดาบกับ10ไม้นะคะสามดาบมีความเหมือน เจ็บปวดรักสามเศร้าก็คือผะอืดผะอมนะคะยังไงมันสามอยู่แล้วนะคะเพราะว่า อันนี้บอกไม่ชัดเจนนะคะชัดเจนไม่ได้ก็แปลว่าเพราะว่าใบนี้มันคือแต่งงานแล้วนะคะหรือว่ามีแล้วนะคะ ยังไงเกินสามแน่นอน ขั้นต่ำคือสามดาบสามเศร้าอะไรประมาณ10ไม้10ไม้ก็คือค่อนข้างที่จะใช้ความยากลำบากในการฝ่าฟันนะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องพยายามเยอะหน่อยนะคะจากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ